ดีใจมากเลยค่ะโอ้ยตอนนี้เสื้อผ้าเก่าๆกลับมาใส่ได้ทั้งหลายชุดแน่ก่อนหน้านี้โอ้โหได้จะนั่งมองใส่ไม่ได้โดยเฉพาะชุดนี้ค่ะดูค่ะอยากโชว์อยากโชว์ดูดูดูประมาณ3 นิ้วกว่าๆเนี่ยยุบไปแล้วพอเราอายุมากเนาะอะไรอะไรก็เสื่อมโดยเฉพาะระบบเผาผลาญนะคะ ก็ตัวพี่สุเองเนี่ยเจอปัญหามากๆเลยแต่ไฟทินี่ทริปเปิลเอสช่วยได้จริงๆค่ะ ทั้งช่วยบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลบล็อกไขมันที่สำคัญคือช่วยเร่งการเผาผลาญใครอยากหุ่นดีสมวัยอย่างพี่สุต้องจัดนะคะไฟทินี่ทริปเปิลเอสแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องผลข้างเคียงจะเวียนหัวใจสั่นหรือนอนไม่หลับไม่มีค่ะเพราะว่าพี่สุกินเองถึงกล้ามาบอกต่อทุกๆคนนะคะ กินอาหารได้เต็มที่เพียงแต่ มื้อไหนที่จะจัดหนักๆก็กินไฟทินี่ทริปเปิลเอสไปก่อนเลยสัก1เม็ดนะคะแล้วก็จัดหนักไปได้เลยรับรองหุ่นก็ยังสวยสุขภาพก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิมค่ะจัดไปเลยนะจ๊ะไม่แพงค่ะ